Right by your side.
To you, you, and make sure you're alright.
โดยปัจจุบันนี้การศัลยกรรมเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ เพราะเป็นการที่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นและสวยหล่อ smart มากขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะ ใครจะศัลยกรรมอะไรยังไง ก็แล้วแต่เงินของเขาเหอะ
มีมีมีอะไรจะพูดกับนุ้ยไหม
มันมีปัญหากับน้อย จิงโจ้
แต่การศัลยกรรมต่อไปนี้ไม่ได้มีแค่การทำคาง จมูก เสริมอก แต่ละคนมีจุดหมายที่แสนจะแตกต่างกันออกไป พิลึกกึกกือ มลึกกึกกึ๋ย
มุยบุยบาลีบาลีบาลัตตาโอตาลันดอนบาเลลาบาเลลีลาโอมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย
จะแปลกแหวกแนวยังไง และนี่คือ ห้า อันดับการศัลยกรรมสุดแปลกที่เปลี่ยนอีกคนนึงเป็นอีกคนนึงเลยแหละ อันดับที่ห้า โทบี้ เซลดอน โทบี้ เซลดอน อายุ สามสิบสี่ ปี ทำศัลยกรรมพลาสติกและปลูกผมใหม่อยู่ ห้า ปี ทำให้เวลายิ้มแล้วคล้ายๆกับจัสติน บีเบอร์ เพราะเขาเชื่อว่าการมีรอยยิ้มที่เหมือนจัสติน บีเบอร์จะช่วยให้เขาดูอ่อนเยาว์มากขึ้น โดยการทำศัลยกรรมในครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดกว่า หนึ่งแสน เหรียญ
Oh my God, Marge, it's free. Let's go.
หรือถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามล้านห้าแสน บาท และปัจจุบันเพื่อนๆของเขาก็เรียกว่าโทดี้ บีเบอร์เป็นที่เรียบร้อย
Toby Sheldon, the man who famously underwent cosmetic surgery to look like Justin Bieber,
Some people buy fancy cars or fancy mansions, and what I do with my money is I get surgery to look more like Justin Bieber. I would love to do a duet with Justin. <laughs> That would be like my ultimate dream.
อันดับที่สี่ เอนเนต เอ็ดเวิร์ด คุณป้าแอนเนต เอ็ดเวิร์ดคนนี้แหละ วัย ห้าสิบเจ็ด ปี เธอได้ทำศัลยกรรมเพื่อให้เหมือนการ์ตูนไอดอลของเธอ นั่นก็คือเจสสิก้า โดยใช้เวลาทำศัลยกรรมกว่าสัปดาห์ และใช้เงินมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญสหรัฐ เธอยังแอบเผยในรายการโทรทัศน์ชื่อดังว่า เธอได้รับติดต่อจากนิตยสาร Playboy เพื่อถ่ายแฟชั่น
Oh no!
Annette Edwards here, she decided to spend her ten thousand on surgery to look like her favourite cartoon character. Can you guess who it is?
Mm, It's Jessica Rabbit.
Yes.
Yes, yes. And, and there also there is a big rabbit.
Good morning.
อันดับที่สาม สาวชาวญี่ปุ่นนามว่าวานิรา คามู เธอพยายามทำศัลยกรรมเพื่อให้เหมือนกับตุ๊กตาฝรั่งเศสที่เธอชอบ โดยใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งหมดกว่า สิบ ล้านเยน
Oh my God, Marge!
ปัจจุบันเธอเป็นนางแบบชื่อดัง และเมื่อย้อนไปในอดีต ถือว่าเธอมาไกลมากๆเลยแหละ เรียกว่าแค่ศัลยกรรม ก็เปลี่ยนคนอีกคนหนึ่ง เปลี่ยนอาชีพ เปลี่ยนชีวิตเลยทีเดียว
Yes.
そうなるまで整形をやめるつもりはありません。今日の出演ギャラも整形につぎ込みます。すごくないですか。サイボーグですよ。サイボーグ。
違う、カスタムです。
え？
カスタム。
カスタム。
カスタムドール。
カスタムを繰り返してますよ。なぜ、なぜですか？
อันดับที่สอง จัสติน เจริกา หนุ่มผู้ดีชาวนิวยอร์กที่เริ่มทำศัลยกรรมตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี โดยปัจจุบันเขาอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งตั้งแต่ทำศัลยกรรมเขาผ่านการทำศัลยกรรมมากกว่า เก้าสิบ ครั้ง จนตอนนี้ดูยังไงก็เหมือนบาร์บี้เคน ซึ่งเขาจ่ายไปมากกว่า หนึ่งแสน เหรียญเลยทีเดียว
Oh my God, Marge, it's free! Let's go!
You know, for me, it, it began, my surgeries began when I was younger because I felt like I didn't like my nose. But what happened to me going through that process was actually that I gained a sense of confidence and self-esteem from that surgery.
และอันดับที่หนึ่งต้องยกให้คนคนนี้ไปเลย เขาก็คือช่างตัดเสื้อชาวฟิลิปปินส์ ผู้ซึ่งเป็นแฟนพันธุ์แท้ของซูเปอร์ฮีโร่ที่อยากจะเหมือนซูเปอร์แมน จึงลงทุนลงแรงถึงประมาณ สามแสน เปโซ เพื่อเริ่มทำศัลยกรรมตั้งแต่อายุ สิบหก ขวบ จนตอนนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าไง เหมือนหรือยัง เรียกได้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้มาไกลมากๆเลยแหละ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.